เรื่องของดวงโชคชะตาโปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ดวงรายวัน ประจำวันพฤหัสบดีที่ 29 กันยายน พุทธศักราช 2565 ที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน ดวงการเงินของคุณจะเข้ามาแบบเน้นๆ ทำให้ฐานะทางการเงินของคุณดีอย่างต่อเนื่อง เรื่องของการงานความลำบากจะค่อยๆทยอยเข้ามา ถ้าคิดจะทำอะไรในตอนนี้ลุยได้เลย แล้วความฝันก็จะกลายเป็นจริง เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักบางทีก็มีเรื่องหยุ่มหยิมไร้สาระ ก็กลายมาเป็นประเด็นที่ทำให้คุณและคนรักโต้เถียงกันได้ ส่วนคนโสดต่อมเสน่ห์ของคุณทำงานจะมีคนพยายามเข้ามาทำความผูกพันสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เรื่องของการเงิน ยิ้มรับได้เลย ช่วงนี้เงินทองไหลเทเข้ามาอย่างเต็มที่ แต่ก็มีรายจ่ายเริ่มเข้ามาที่จะให้จัดการได้เหมือนกัน เรื่องของการงานดวงการงานของคุณตอนนี้ วาสนาพาส่งที่ผ่านมาคุณจะเหน็ดเหนื่อยกับการทำงานมาก ตอนนี้ทุกอย่างก็จะเริ่มดีขึ้น ความสำเร็จก็จะเข้ามาในไม่ช้า เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักปากแข็งแต่ใจอ่อน แม้ว่าจะรักกันมากแค่ไหน ส่วนคนโสดจะได้เจอกับความรักครั้งใหม่ แต่รักครั้งนี้ไม่ลงตัวทันทีทันใด สำหรับคนที่เกิดวันอังคารเรื่องของการเงิน คิดเงินได้เงินคิดทองได้ทอง เงินในกระเป๋าเข้ามาไม่ทันทีไรค่าใช้จ่ายของคุณก็ทยอยออกเช่นเดียวกัน เรื่องของการงานตอนนี้ความสามารถโดดเด่นสามารถจัดการงานทุกอย่างได้อย่างดี แต่ต้องอดทนและฝ่าฟันอุปสรรคไปด้วยกัน เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักคุณทั้งสองคนยังคงจับมือไปด้วยกันเสมอ ต่อจากนี้ถึงแม้ว่าจะเจอปัญหามากแค่ไหนก็ตาม ส่วนคนโสดอย่าเพิ่งทุ่มเทใจให้กับใครเต็มร้อย เพราะเขาเองยังไม่ใช่คนสำคัญในตอนนี้ สำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงิน สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปทำให้ผลประโยชน์หรือค่าตอบแทนคุ้มค่ามาก ของการงานในช่วงนี้ถึงแม้จะเจอโจทย์ยากที่ต้องแก้ไข แต่ทุกอย่างก็สามารถผ่านไปได้หากคุณไม่ท้อถอยเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักดูเหมือนจะมีเรื่องราวที่ไม่สบายใจซ่อนอยู่ ถ้าไม่รีบเคลียร์อาจจะทำให้มีปัญหาบานปลายได้ ส่วนคนโสดตอนนี้วนเวียนอยู่กับการทำมาหากิน มีเวลาไปดูเรื่องของความรัก สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี เรื่องของการเงินรายจ่ายส่วนใหญ่ไม่เท่าไหร่ แต่ที่สำคัญก็คือรายได้ตอนนี้มีน้อยลงมากเรื่องของการงาน การงานของคุณมารุมมาตุ้มแถมยังต้องลุยงานหนักคนเดียวอีกด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักเคยมีเหตุการณ์ที่ทำให้อารมณ์เสียใส่กันมากลับกลายเป็นต้องทะเลาะกันบ่อยครั้ง ส่วนคนโสดมีเกณฑ์ได้เจอความรักครั้งใหม่ในแบบที่ตัวคุณเองไม่เคยเจอมาก่อนสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินช่วงนี้คนเกิดวันศุกร์มีเงินเข้ามามากมายทำให้คุณมีฐานะมั่นคงเพราะรายได้ของคุณเข้ามาแบบมหาศาลเรื่องของการงานตอนนี้ดวงปังดวงของคุณปังมากๆจังหวะนี้ดวงของคุณดีจะคิดจะทำอะไรให้ลงมือทำได้เลยจะประสบความสำเร็จแน่นอนเรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักความสุขสมหวังในตอนนี้มีโอกาสที่จะวางแผนครอบครัวใช้ชีวิตร่วมกันส่วนคนโสดรอลุ้นได้เลยเพราะคุณจะได้เจอคนที่รักและจริงใจกับคุณมากๆสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีเงินเข้ามาเรื่อยๆทางที่ดีช่วงนี้ควรเน้นการออมอย่าเพิ่งทำอะไรเสี่ยงๆจะดีที่สุดเรื่องของการงานดวงการงานของคุณลุยได้เต็มที่ถึงแม้จะมีปัญหาเข้ามาบ้างแต่ก็ต้องสู้ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไปได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคนมีคู่คุณและคนรักตอนนี้มีเรื่องอึดอัดใจก็ขอให้ลองหันหน้าคุยกันแล้วกลับมาทำความเข้าใจกันให้มากขึ้นส่วนคนโสดจะต้องครองโสดต่อไปอีกสักพักเพราะมีเรื่องงานทำให้คุณปวดหัวดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ